วันนี้จะพาไปรู้จักกับ แพนบรเพ็ดคนที่ถือแก้วเหล้านี่แหละครับส่งให้คุณเกชาเปลี่ยนวิถี นี่เป็นภาพจากหนัง สามสิบห้ามม.ภาคเสียงในฟิล์มนะครับแต่ว่าคุณแพนบรเพ็ดคนนี้เล่นมาตั้งแต่ยุคหนัง สิบหกมม.ภาคสดๆครับ แต่ก่อนที่จะไปดูภาพในยุคหนัง สิบหกมม.นะครับมาทบทวนความจำความหลังกับดาราที่ชื่อว่า แพนบรเพ็ดนะครับคนที่ใส่เสื้อลายสก๊อต เชื่อว่าหลายท่านที่ดูหนังไทยเก่าๆนะครับโดยเฉพาะหนังที่มีฉากคิวบูนะครับ จะต้องจำดาวร้ายคนนี้นะครับแม้ว่าจะไม่ค่อยโดดเด่นนักเพราะว่าจะต้องเป็นลูกน้องนะครับเดินตาม ผู้ร้ายสำคัญในเรื่องนะครับ แต่ว่าชื่อของแพนบรเพ็ดนั้น ก็เป็นที่รู้จักเนื่องจากว่ามีลักษณะโดดเด่นอย่างหนึ่งก็คือมีใบหน้าที่ละม้ายคล้ายคลึงกับคุณทักษิณแจ่มผลอดีตพระเอกเก่าส่วนคนนี้ดามดัสกรครับคุณแพนอยู่ข้างหลัง การที่จะค้นหาว่าคุณแพนบรเพ็ดเล่นหนังเรื่องอะไรบ้างนั้น จะต้องดูจากหนังเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในใบปิดหนัง เรียกว่าแทบจะไม่เขียนชื่อแพนบรเพ็ดไว้เลยนะครับเนื่องจากว่ามีพื้นที่จำกัดนะครับ ภาพที่เราเห็นในหนังเรื่องนี้มาจากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับส่วนว่าที่เห็นตอนต้นนั้นกับคุณเกชาเปลี่ยนวิถีนั้นเป็นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนภาพนี้ก็มาจากปีพ.ศ. สองพันสิบเก้า นะครับเป็นฉากคิวบูที่จะต้อง เรียกว่าอะไรต่อสู้กับคุณปริศนาชบาไพรนะครับ การค้นหาชื่อหรือว่าหาประวัติของ ดาวร้ายหรือว่าตัวประกอบในนิตยสารหรือหนังสือดาราสมัยก่อนนั้น แทบจะไม่เคยมีการตีพิมพ์นะครับหรือเขียนเป็น บทความเกี่ยวกับดาวร้ายนะครับ ส่วนใหญ่หนังสือดาราสมัยก่อนนั้นจะเขียนเกี่ยวกับพระเอกนางเอกนะครับหรือบางทีก็เกี่ยวกับผู้สร้างหนังนะครับส่วนดาวร้ายที่เป็นตัวประกอบนะครับ ก็ไม่ค่อยเขียนถึงนะครับบางทีก็เขียนไว้สั้นมากจริงๆนะครับอย่าง คุณแพนบรเพ็ดนี้เท่าที่ผมค้นหาดูนั้น แทบจะไม่มีเลยนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับแต่มีอยู่ที่เขียนตอบจดหมายกับ แฟนหนังที่ถามมาในหนังสือดารานะครับว่า เป็นใครมาจากไหนเขาก็ตอบสั้นๆนะครับว่า คุณแพนบรเพ็ดนั้นมีชื่อเล่นว่าปี๊บนะครับ แล้วก็ชื่อจริงว่าเลิศมาลาพัฒน์ อยู่ที่บางยี่เรือธนบุรีกรุงเทพนะครับที่ค้นหามาได้ก็จะมีแค่นี้แหละครับส่วนใหญ่คนที่เห็นคุณแพนแวบเดียวในจอหนังนะครับบางทีก็นึกว่าเป็น ทักษิณแจ่มผลพระเอกเก่านะครับเพราะว่า มีใบหน้าที่มีทรงใบหน้าแล้วก็มี ความละไม้คล้ายคลึงนะครับถ้าดูผิวเผินนึกว่าใช่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับเรื่องนี้ชื่อเรื่อง ใครใหญ่ใครอยู่นะครับก็ ทั้งเรื่องก็เล่นเป็นลูกน้องของคุณเกชาเปลี่ยนวิถีนะครับ ด้านหลังก็จะมีดาราอีกหลายท่านนะครับที่บางท่านคุ้นหน้านะครับแต่ว่าไม่คุ้นชื่อนะครับเวลาไปสอดแสวงหาจากหนังสือดาราเก่าๆ เพื่อที่จะดูนะครับว่าเป็นใครบางทีก็ยากนะครับที่จะ จำนะครับ คุณโดมสิงห์โมลีนะครับอยู่ ซ้ายมือนะครับ ซ้ายสุดเป็นผู้หญิงชื่อเหมยฟ้านะครับคุณเกชาอยู่ตรงกลางนะครับคุณแพนก็จะอยู่ขวาสุดนะครับ ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนชอบนะครับสมัยเด็กๆเคยดูนะครับตอนนี้มีแผ่น วี ซี ดี ออกมาแล้วนะครับผมก็นำให้ดูสั้นๆให้เห็นบทบาทการแสดงของคุณแพนวรเพชรนะครับ นี่เป็นยุคหนัง สามสิบห้า มม นะครับต่อไปจะดูเป็นยุคหนัง สิบหก มม นะครับนี่เริ่มจากปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับคุณแพนใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังนะครับอยู่ขวาสุดนะครับล้มไปตรงนู้นนะครับพระเอกมิตรชัยบัญชาเตะพระเอกมิตรชัยบัญชาครับ มิตรชัยบัญชา ก็ ในชุดนี้ก็จะเห็นคุณแพนคนเดียวแหละครับที่จำได้นะครับแล้วก็ รู้ชื่อนะครับอีกสองท่านนั่นไม่ทราบชื่อครับ เจ้าอินทรีนี่ก็เป็นผลงานการสร้างและกำกับของคุณฉลองภักดีวิจิตรนะครับจับตัวคุณพรไพโรจน์เข้ามานะครับผมก็พยายามจะดูนะครับว่ามีใครมั่ง ยืนข้างมิตรชัยบัญชานั้นก็คือคุณอนุชารัตนมานะครับ แพนเอาผ้าไปผูกตาให้กับพระเอกมิตรนะครับ เจ้าอินทรีนี่เป็นตอนหนึ่งของหนังอินทรีแดงนะครับผลงานการเขียนของคุณเสกดุสิตนะครับ เดี๋ยวผูกตาให้พระเอกมิตรชัยบัญชานะครับ ก็มีคุณอนุชาคุณแพนแล้วก็มิตรชัยบัญชานะครับสามคนที่อยู่ในฉากนี้นะครับนี่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ขยับเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับก็เป็นหนัง สิบหก มม นะครับหนัง สิบหก มม จอสมัยก่อนจะเป็นจอลักษณะนี้จริงๆเลยนะครับถ้านำมาฉายในจอหนังที่เป็นจอ สิบหกต่อเก้า หรือว่าจอคอมพิวเตอร์นะครับก็จะต้องมีมีดำด้านด้านซ้ายด้านขวานะครับก็เป็นระบบของฟิล์มนะครับในสมัยก่อน จะเห็นคุณแพนบรเพชรนะครับขี่ม้านะครับเดินลงมานะครับ หนังเรื่องนี้ปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ แล้วก็ลงมา แล้วก็จะไปที่ป้ายนะครับ เรื่องนี้ค่อนข้างเห็นเยอะนะครับนี่ขนาดปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญนะครับเล่นทั้งเรื่องนะครับ ต่างจากยุคหนัง สามสิบห้า มม นะครับที่เป็นหนังเรียกว่าหนังอะไร ยิงภูเขาเผากระท่อมนะครับนี่คุณเยาวเรศนิสากรนะครับแรกๆเลยนะครับที่มาแสดงหนังนะครับเป็นนางเอกนะครับ คุณแพนก็เดินกลับไปนะครับแล้วก็คุณแพนบรเพชรก็จะนั่ง อยู่กับคุณแมนธีรพลนะครับอยู่ข้างๆนั่นแหละครับเดี๋ยวก็จะสั่งให้คุณแพนบรเพชรนั้นไป หาเรื่องคนนะครับ สังเกตตัวละครข้างหลังนะครับคุณ เสน่ห์โกมารชุนกับคุณ ทองหาวงรักไทยนะครับเรียกว่าแสดงไม่อยู่นิ่งเลยนะครับ ไปต่อยกับคุณอนุชารัตนมานนะครับ ดูครับหนัง สิบหก มม สมัยก่อน เป็นที่ฟิล์มนะครับจริงๆจะคมชัดนะครับเนื่องจากว่าเป็น ไฟล์วิดีโอในระบบเก่านะครับที่เขาเอามาทำเป็นแผ่น วี ซี ดี นะครับภาพก็ยังไม่ค่อยคมชัดนะครับเป็นวิดีโอระบบเก่า แต่ถ้าเป็นไฟล์ที่เราทำขึ้นมาใหม่ในปัจจุบันนะครับได้ฟิล์มตัวเดียวกันนี้แหละครับทำขึ้นมาใหม่ ภาพก็จะชัดขึ้นนะครับ เห็นคุณแพนชัดขึ้นเดี๋ยวมาดูอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องท้ายสุดเลยนะครับที่ค้นพบว่ามีคุณแพนบรเพ็ดเล่นหนังก็คือเรื่องนี้แหละครับ เรื่องสันดานดิบปี สองพันห้าร้อยแปด ครับก็ เดินออกมาอยู่แค่นี้แหละครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มของผู้ผู้ร้ายทั้งหมดแหละครับนี่แหละครับแพนบรเพ็ด